สิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปก็คืออายุของรัฐบาลเศรษฐาคือคุณเศรษฐาเนี่ยหนึ่งคือผมเมื่อวานก็พูดผมว่าคนมีความรู้สึกว่าแกเป็นนายกที่ไม่เหมือนเป็นนายกนี่มีความรู้สึกว่าแกเป็นนายกหรือเปล่าคือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันจะมีลักษณะของมันอยู่นะครับเวลาเข้าไปเป็นและคนก็มีความรู้สึกว่านั่นคือนายก
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรค วันนี้ได้ให้สัมภาษณ์นะประโยคสำคัญที่คุณภูมิธรรมพูดนะตั้งแต่ตอนแรกนะ
ครับ สามารถเสนอ
อืม
บอกว่าวันนี้เพื่อไทยเนี่ยเลือกเนี่ย
ก็และ
ไม่ได้เลือกจากนามสกุลนะ
ครับ
นี่
ไม่ได้เลือกจากนามสกุล
สนับสนุน
นะ
ค่ะ
คุณอิงเป็น
เลือกจากอะไรทีนี้
ครับก็คุณอิงก็คงมีผมคิดว่าเราเลือก หัวหน้าพรรคเนี่ยเราไม่ได้เลือกว่านามสกุลอะไรนะครับเราเลือกจากคนที่มีศักยภาพมีความสามารถและก็มีความพร้อมในการที่จะเป็นคุณอิงเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเชื่อว่าสื่อมวลชนก็ได้เคยประสบกับคุณอิงนะครับการตอบประสบการณ์ความสามารถต่างๆเนี่ยก็สามารถจะตอบเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีนะครับจริงๆคุณอิงไม่ใช่คนใหม่นะครับคุณอิงเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยว
ไม่ได้เลือกจากนามสกุลแต่ว่าเข้ามาทำงานอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะอ่าอันนี้ก็เป็นคุณภูมิธรรมส่วนคุณจตุพรนี่ไม่ได้พูดเหมือนคุณภูมิธรรมสิทีนี้คุณจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยบอกเลยว่านะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคปรับยังไงก็ตามแต่
อืม
ไม่มีความหมายใดๆ
อืม
นะเพราะอะไรไปฟังจากจตุพรฮะ
แต่ นะครับเพราะฉะนั้นในทางการเมืองเนี่ยเราเองก็แลเห็นว่าจะปรับทัพอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีความหมายใดๆก็ตาม ไม่ใช่หมายความว่าจะตั้งคนอายุน้อยๆแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับความสำเร็จไม่ใช่เรื่องคนอายุน้อยนำนะมันเป็นองคาพยพลองไปดูคนที่ได้เป็นผู้แทนเนี่ยนะครับมันก็มาจากมันมีที่มาที่ไปกันหมดนะไม่ใช่ลอยเข้ามาเป็นยกเว้นของพรรคก้าวไกลนะนะครับคือคือหมายความว่าไม่มีใครรู้จักกันมาก่อนเป็นส่วนใหญ่แล้วมาเป็นผู้แทนส่วนในซีกพรรคเพื่อไทยก็มีสายสัมพันธ์นะครับจากรุ่นปู่สู่พ่อสู่ลูกก็ก็เป็นตระกูลนักการเมืองอยู่แล้วคือจะปรับทัพอย่างไรถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดมันก็ไม่ได้มีความหมายใดๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นมันก็คือการรองรับสถานการณ์ในวันข้างหน้า เพราะที่สำคัญที่สุดก็อยู่ที่หัวหน้าพรรคคนแรก
ใช่
ว่าเขาจะเอาอย่างไรนะครับคนต่อมาเนี่ยที่ผมบอกว่าอย่างไรก็ตามนั้นก็เสียงไม่ดังเท่าอยู่แล้วในทางพฤตินัยสิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปก็คือ อายุของรัฐบาลเศรษฐาคือคุณเศรษฐาเนี่ยหนึ่งคือผมเมื่อวานก็พูดแล้วผมว่าคนมีความรู้สึกว่าแกแกเป็นนายกที่ไม่เหมือนเป็นนายกอ่ะนี่มีความรู้สึกว่าแกเป็นนายกหรือเปล่าคือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันจะมีลักษณะของมันอยู่นะครับเวลาเข้าไปเป็นและคนก็มีความรู้สึกว่านั่นคือนายกเป็นนายกอาจจะเป็นกี่วันก็ตามแต่คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับไม่ ไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกอคติอะไรนะแต่ว่าโดยความรู้สึกมันไม่เหมือนเป็นนายกอะ ไม่ว่าแต่จริงเป็นคนขยันนะ เป็นคนขยันขันแข็งแต่ว่า
อ่านี่จตุพรบอกเลยสำคัญที่สุดคือหัวหน้าพรรคคนแรกเขาอะ
ค่ะ
นะ เออเป็นนัยยะอยู่อันนี้จตุพรพรหมพันธุ์และให้จับตารัฐบาลเศรษฐาหลังจากนี้ พูดภาษาชาวบ้านคืออุ๊งอิ๊งจะเข้าไปอยู่ในรัฐบาลเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ
อืม ใช่
นะเขาจะ ทวงเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ นะ